ริปเปอร์ ฝังปุ๋ยอ้อย 55-70 แรงพนม ออกแบบรับแรงสวยงามครับแข็งแรงมากๆสำหรับชุดพนมเพราะจุดนี้เป็นจุดที่รับแรงสำคัญนะครับการล่าดูครับออกแบบสวยงามนะครับตัวนี้ ก็มีรูสลักให้คือรูสลักเนี่ยสำหรับรถใหญ่โดยเฉพาะนะออกแบบสวยงามครับมีกับทรานส์ฟอร์เมอร์ของขาขูดของเราเนี่ยตัวเนี้ยขาขนาดนิ้ว2หรือประมาณ32 มิลตัวนี้จะเป็นรุ่นแบบเล็บแมคโคร
32
พอเปลี่ยนได้คือคำว่าเล็บเนี่ยจะแข็งแรงกว่าพวกรุ่นใช้เหล็กแข็งเหล็กแหนบมากครับการดามครับการรับแรงครับ รถ55 ถึง 70 แรงเราใช้ขานิ้ว2หรือ32มิลนะครับตัวนี้ก็เป็นใบตัดตัวนี้ชุดอะแดปเตอร์เหล็กตันทั้งหมดนะครับตัวนี้นี่ตันนี่ตันนี่เพลาตันนะครับ เพลาตันขนาด2นิ้วก็คือสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับแข็งแรงมากๆมีล้อบดทับดินเขาเรียกล้อปิดแผลคือตัวนี้จะมีใบตัดตัด ใบอ้อย แล้วก็เปิดแผลลาก แหวกดิน เอาปุ๋ยลงมีล้อข้างหลังบดทับเพื่อบดอัดทับดินเพื่อรักษาความชื้นด้วยคือให้ปุ๋ยได้ทำงานเต็มที่
แต่ไม่เอาเวอร์ชันนี้ก็ได้นะไม่เอาตัวนี้ก็ได้
ก็สามารถตัดออกได้คือเราเลือกได้ว่าเฉพาะขาตัดกับขานี้ก็ได้นะครับ ถังปุ๋ยสแตนเลสเกรด304 304 แท้ทั้งระบบเนี่ยจากที่ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยตัวเนี้ยเราลองบรรจุแล้ว120กิโลนะครับก็คือแท้ทั้งระบบคือมีถัง มีฝามีถังมีเพลาสแตนเลส มีเกลียวสแตนเลส มีแป๊บสแตนเลสตัวเนี้ย304แท้ทั้งระบบเลย
อันดำๆนี้นะก็เป็นแป๊บสเตนเลสนะอันดำๆ
ใช่ใช่ครับแป๊บตรงนี้ครับ ระบบน็อกดาวน์ทั้งหมดเลยท่านสามารถสั่งมาซื้ออะไรได้
ล็อกดาวน์ดียังไง
ถามว่าตอนที่ท่านซ่อมบำรุงเอาง่ายๆต่อให้สแตนเลสยังไงอ่ะถึงเวลาผ่านไป 10-20 ปี ก็มีการผุพังได้มันไม่ต้องเจียไม่ต้องเชื่อมใส่ โทรกิ้งเดียว
ไม่ต้องตัด
อยากได้อะไรตัวไหนจัดได้เลยนะครับ เราเปลี่ยนได้หมดนะครับนี่ครับนี่คือสแตนเลสนะครับนี่สแตนเลสพ่นสีทับสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าไม่ใช่304มันเป็นข้อสังเกตอยู่แล้วว่าถ้าพ่นสีทับเป็นการปกปิด ข้อหนึ่งเลยปกปิดว่าอาจไม่ใช่สแตนเลสแท้หรือว่าสแตนเลสไม่เกรดที่สูงพอนะครับตัวนี้เราปรับปุ๋ยได้100ระดับ ลากสายไปปรับอยู่นั่นเลยนะครับไม่ต้องปรับ 7-8 ระดับหรือ10ระดับ เราปรับได้100ระดับเลยเดี๋ยวเราเอากล่องมาให้ดูอีกทีนึงสแตนเลสแท้304เหมือนกันครับนี่ครับปิดมอเตอร์ช่วยอย่างดีแล้วก็ลากสายเข้าไปที่รถเลย เราย้ำอีกอย่างนึงนะครับว่าเราใช้เกรด304แท้ มอเตอร์ปรับ100ระดับ ปรับที่รถได้เลย ไม่ต้องลงมาเปลี่ยนสเตอร์ให้วุ่นวายให้ปวดหัว เปลี่ยนสเตอร์ทีทำอะไรบ้างสมมุติเนาะสมมติว่าถ้าเป็นสเตอร์เราย้ำเลยเพราะอะไรเราเคยใช้แบบสเตอร์แบบหัวเกียร์แต่ก่อน ข้อต่อโซ่ต้องถอดสเตอร์ต้องถอดกลับซ้ายกลับขวาต้องถามว่าอย่างหนึ่งต้องตัดต่อโซ่อีก เพราะอะไรจะลดปริมาณปุ๋ยอันนั้นน่ะวุ่นวายปรับที่รถเลยนะครับคือเราจะลากสายไปได้เลยง่ายสะดวกหาได้ที่ไหนเออนะอย่าลืมว่านี่คือริปเปอร์อันอ้อยเนี่ยเราต้องพัฒนาไปเยอะแล้วกลุ่มงานมันเรายังใช้ปุ๋ยปรับปุ๋ยร้อยระดับเลย เห็นไหมครับไม่หายเลยนะครับ และข้อสำคัญตามจริงถ้าเป็นตัวไซส์ใหญ่ เรามีถังแรปเตอร์บรรจุได้เพิ่มขึ้นอีกตัวนี้จะอยู่ที่รถเราวางห่างๆรถเลยแล้วกันเสร็จปุ๊บแล้วก็เสียบสายเข้าไป นะครับอีกสายหนึ่งก็เข้าไปทางโน้นนะครับติดตั้ง เราสามารถปรับ volume ได้เลย ดูไฟโวลต์ของแบตเตอรี่ก็ได้นะครับแล้วก็เปิดปิดได้ ท่านสังเกตไหมว่าท่านกังวลไหมว่า กรณีที่ใช้เพลา PTO อันนี้บอกนะลูกค้าบอกเลยนะลูกค้าบอกผมเลยว่า เดียวแหละที่ไม่ใช้เพลา PTO เพราะอะไรเพราะหลังจากเราหยุดเพลา PTO ปุ๊บ มันยังมีรอบที่หมุนต่อไหลทิ้งเลยไหลทิ้งเยอะด้วย แต่ของเราหยุดปุ๊บ นี่นะครับนี่นะดูความเร็วนะครับ เทียบกันนะครับปรับ5ก่อนแล้วกันนะ เนี่ยครับ เราปรับ70ก่อนเนาะเอาค่อนข้างจะเร็วหน่อยนึงจะได้เห็นชัดเจนว่าเร็ว ปรับ100ก็ได้เร็วกว่าเก่าอีก แล้วนะครับแล้วการใช้งานจริงส่วนใหญ่ลูกค้าจะเฉลี่ยคือลงปุ๋ยประมาณพอดีประมาณ70นะถ้าผมจำผิดแล้วแต่คนขับหรอกผมพูดอย่างหนึ่ง เสร็จปุ๊บถ้าเป็นของคนอื่นเนี่ยต้องปิดหรือเปล่า
เอาปิดเถอะ
แล้วก็กลับมาใหม่
จำไม่ได้
โอ้โหยุ่งยากอ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
ดูนะครับของเรานะครับกดปุ่มเขียวปุ่มเดียวปุ๊บ
แบบนี้ก็สะดวกสบาย
นะครับกลับมา
จำได้แล้ว70
ง่ายๆเห็นไหมมาดูชัดเจนอย่างนึงนะครับ เรา70นะดูที่เกลียวเป็นหลักนะครับ ของเราแทบจะหยุดทันทีแล้วเราปรับ50ก่อนก็ได้จะได้เห็นความชัดเจน เดี๋ยวดูไม่ทัน50นะครับ เรากดจุ๊บ ออกอีกแค่นิดเดียว ไม่ถึงครึ่งเกลียวอ่ะ
อ๋อแต่พอ PTO คือมันเลยใช่ไหม
พอ PTO จะหมุนต่อเนื่องใช่
มันยังหมุนต่ออ๋อถ้างั้น
คืออันนี้คือลูกค้าเรามานะว่าของเราแต่ก่อนเราใช้พอ PTO ก็เป็น คือมันจะออกโอ้โหแบบน่าจะ
คือมันยัง
มันจะหมุนให้ครบรอบเพราะรอบมันปล่อยจากแรงรถไง
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ
เดี๋ยวนี้เมื่อกี้ผมหมุนปุ่มเล่น นี่ครับ ดูนะครับดูเกลียวเป็นหลักนะครับ
แล้วกดปิด
หนึ่งหนึ่งสอง
นิดเดียวนะ
เกลียว ขยับน้อยมากคือ
ครึ่งรอบเอง
การจะมาแหละครึ่งเกลียวเขาเรียก ไม่ต้องเสียปุ๋ยทิ้ง เราก็ยอมรับว่าถ้าใช้ PTO มันจะมีรอบที่มันทิ้งช่วงในการส่งแรง
เอาแบบนี้ก็ดีนะเวลาเราขับไปจะเลี้ยวปุ๊บหรือจะเปลี่ยนแปลงที่จะหยอดอ่ะมันก็ต้องปีนลงมาจากรถแล้วก็มาเปลี่ยนสเตอร์ตรงนี้ใช่ไหมถ้าเป็นเกียว
ใช่ ถูกต้อง ครับถ้าจะปรับปริมาณปุ๋ย
ถ้าเป็น PTO
ก็ต้องหยุดรถมาเปลี่ยนสเตอร์
แล้วปีนขึ้นไปใหม่
ถูกต้อง
ถ้าเกิดใน10แปลง70รอบ
ก็ถามว่าถ้าคุณรับจ้างล่ะ ลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ก็เปลี่ยน10รอบครับ
10รอบ
แล้ว10รอบแล้วมันทนได้อย่างนี้จริงๆหรือเปล่า แล้วข้อสำคัญ สมมติว่าไปเหลือแปลงสุดท้ายแล้วปริมาณยังเหลือไม่เยอะ แต่เราจะทำให้จบอะทำไง
ก็ลงมาจากรถ
โอ้ยอันนั้นยุ่งยากอะ เพื่อจะแปลงที่เหลือประมาณสักไร่หนึ่งเอา
ลงมาจากรถแล้วมาเปลี่ยนสเตอร์
เพื่อ เตอร์เพื่อให้มันเหลือน้อย
แล้วถ้าวันนั้นลืมสเตอร์ล่ะ
โอ้ถ้าสเตอร์หายทำไงอยู่บ้านอะเราเหลือประมาณสัก10 โล เหลือประมาณสัก1 ไร่คร่าวๆเนาะผมไม่รู้หรอกว่ากี่ไร่เนาะผมไม่รู้เกษตรกร
สมมตินะ
แล้วก็ปรับเหลือแค่
อ๋อค่อยๆแบบนี้นะ
ใช่
ก็ง่ายดี
นึกออกไหมแล้วก็จบแปลง
แปลงเลย
ใช่เห็นไหมครับ
เบาๆนะเสียงเบามาก
ใช่แล้วก็ หรือไม่วันนั้นอยากขับเร็ว ใส่ไปเลย100ความเร็ว เห็นไหมเสร็จงานเร็ว มาหยุด
ปุ่มกดตัวนี้รับสายอยู่อ้าวเมื่อกี้หมุนวอลลุ่มเท่าไหร่
ก็ใช่ ใช่ลองกดปิดงานจะไม่ได้ยังไง
จำไม่ได้แน่นอนเพราะเราทำอะไรเพลินๆ
เหมือน ถามว่าที่บอกว่าทำไมควรที่จะมีปุ่ม control ปรับได้100ระดับนะครับกลับมาก่อนเนาะคร่าวๆแล้วก็กลับมาเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะส่วนหนึ่งอ่ะอันนี้ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งเลยที่ลูกค้าคอมเมนต์มา คอมเมนต์เนี่ยเห็นฝนอยู่หลับๆเนี่ยจะตกอีกชั่วโมงอ่ะ ถ้าไม่เร่งอ่ะไม่เร่งงานจบไม่ได้
ก็ลงมาเปลี่ยนสเตอร์
โอ้โหเขาบอก
ถ้าเป็นรุ่นอะไรนะเพาวิดีโอ
ใช่เขาบอกว่าเอาสเตอร์ไปอ่ะ 2-3 ชุดอ่ะ
ถ้าลืมอยู่บ้านจบเลย
ลืมไม่พอหายด้วย
จบเลย
นี่คือหายด้วยก็บอกว่าขอเป็นแบบปรับเลยได้ไหมเนี่ยอีกชั่วโมงนึงฝนตกแล้ว
โอเค
ทำจบงานได้ไหมอย่างเงี้ย
ไอ้ปุ่มอันนี้ไอ้ที่จุดบุหรี่
ที่จูบบุหรี่แบบรถยนต์น่ะเห็นไหมครับชาร์จไฟมือถือ
อ๋อแผนชาร์จไฟมือถือด้วย
ใช่แบตจะใกล้หมดทำไงติดต่อเมียได้ไงเตรียมข้าวหน่อยนะใกล้เสร็จแล้วแบตจะหมดแล้ว หยุด
คิดเผื่อลูกค้า
ใช่
แล้วอะไรด้านข้างดำ
นี่ก็
อ๋อพัดอ๋อมีลมด้วย
ลมครับ ใช่
ถอด
ถอดไปเก็บบ้านเลยไม่ต้องกลัวหายการติดตั้งเราตัวนี้เป็นชุดฟิวส์นะครับ
อ๋อ
การไฟกระชากไฟในที่มันเกิด PTO อีก เปลืองน้ำมัน แต่ถ้าแบตรถไม่เปลืองเพราะอะไรไดชาร์จมันปั่นไฟอยู่แล้ว